ลงประกวดได้สักหน่อย
อันไหนคุณต้องการหมอมินไม่ใช่หรอ
อะไรนะ
หมอมินไงหมอมิน
หมอมินนะใครคือหมอมิน
เอานั่นไง
เยไตเติ้ลเหรอ
ใจเติ้ลไง
ได้เพราะเหลืออยู่คนเดียวแล้ว
ไม่มีใครคุยด้วยใช่ไหมน่ะ ตะโกนเรียก
คืนนี้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะคุณหมอปุริมคะ
คืนนี้ก็
เพื่อแบบคุณผู้ชมคนดู
สมมติว่าตอนนี้เราก็ประมาณ 20:19 แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจบไลฟ์นี้ก็อยากให้ทุกคนได้เปิดนะครับ ทั้งทีวีสามพัทหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณจะสามารถดูได้นะครับ แล้วก็
อะไรก็แล้วแต่ตู้เย็นหม้อหุงข้าว
เปิดใจเปิดตู้เย็นดูไม่ได้ครับผมหมายถึงว่าอะไรที่มันสามารถสตรีมมิ่งละครเราได้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ก็คือมันเป็นตอนจบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ซึมซับบรรยากาศดีๆ ในละครวันสุดท้ายนะครับที่พวกเราได้
โอ้ดูสิพูดดีจังเลย
อุ้ยเขาเป็นพระเอกจริงเนาะ
ตั้งใจทำไว้ให้
เจอแล้วใครคนอื่น
หมอนต้องเตรียมนะ
แล้วคนอื่นเขาจะพูดอะไรต่อ
หมอน
หมอนก็ต้องเตรียมหมอนก็ต้อง
จริงจริง
เออหมอน
เตรียม
ทิชชู่ก็ต้องเตรียม
ทิชชู่หมอน
แล้วส่วนหมอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณจะดึงจะล้างหรือว่าจะกรีดหรือว่าจะอุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งนี้สำคัญมาก
กรีดออกมาค่ะ
มันน่ารักมากจริง
กรีดออกมา
ๆมันต้องกรีดออกมาครับ
มันต้องกรีดออกมา
มันแบบมันเป็นอะไรที่อะไรนะ
พี่ต้นมาแล้วค่ะ
ตอนนี้เรายังหยุดรุนไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าพี่ต้นเพิ่งมา พี่ต้นของผมเอง
ไหนล่ะ
ทุกคนคะ
พี่ต้น
ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเครื่องมือสื่อสารอะไรนะคะขอให้เปิดช่อง3ไว้เลยนะคะ
มาแล้ว
นกพิราบได้ไหมนกพิราบ
หรือ ว่า
นกพิราบมันไม่มีละครมาตาลาดาสิครับ
พิราบไม่ได้
ก็เคยบอกว่าละครไปรษณียบัตรได้ไหมเป็นไปรษณียบัตร
www.3plus.com
ไปรษณียบัตรไม่ได้ครับ
ไปรษณีย์ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะโอเค
ไม่ได้ส่งแทงผลบอล
ไอ้นี่ ต้องไอ้นี่
เราไม่ได้หวังอะไรมากแค่เราอยากได้เป้า
ๆคนดูไลฟ์ TikTok
เป้าอะไร
11,000
เฮ้ยมือหนึ่งแล้วเหรอ นี่เขาเข้า
มันค่อยๆมา
อุ้ยคนดูเยอะมาก
ไอ้เข้าไง
จริง
อยาก
ไอ้เข้าใครอ่ะ
เมเกอร์เป็น
ได้เป้าเท่าไหร่คะทีมงาน
ออนไลน์สัก7ไป โอ้ยเธอแรงอะแต่พวกเธอแต่ละคนอะ
ออนไลน์สักขอสัก 700,000 ออนไลน์ขอสัก 700,000
ได้ไหมทำได้ด้วยกันได้ไหม
เธอฉันจะบอกความจริงอะไรให้
อะไร
ก็คือเขามีการไปบนบานศาลกล่าวว่าถ้าเรตติ้ง5เขาจะวิ่ง10 กิโลกันพระเอกนางเอกแล้วก็นักแสดงน
ใช่
เต้ยไม่ได้เป็นคนบนด้วย
ำเต้ยด้วย10 กิโลซึ่งทำมันผ่านไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพวกนักแสดงและทีมงานจะไปวิ่ง10
เต้ยไม่ได้บน
กิโลแต่ถ้าวันนี้เรตติ้งไปถึง6 จะเพิ่มอีก10 จ้ะ
เธอจะทำอะไร ฮะ เธอจะทำอะไร
เขาเพิ่ม12ถ้า6คือ12
เออ6คือ 12 ไม่
12 อ่ะ
เออ
แต่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
12 ต้นมาแล้ว
มา
แต่เมื่อกี้หนูพูดเพิ่มอีก10เธอพูดของเธอเองนะ
เดี๋ยวขยับ
ไม่ได้
เธอต้องไป
ก็คือ
พูดอีกเลย
อีก10ที่ตายเลยนะ
ยายจะวิ่งอีก10นะคะแต่ว่าเจมส์จิเขาพูดไว้คนเดียวของเขาว่าถ้าเกิดว่าถึง 10เขาจะวิ่ง 20โล
ไม่ได้วันเดียวนะ พี่ต้นมาครับ มาแล้วมาแล้วอ่ะ พี่เจมเข้าไปพี่เจมเข้าไป
โอ้โห ไม่เป็นไรครับพี่ต้นพี่ต้น
ไม่ใช่จ้าเจมส์จิได้บอกว่าถ้าถึง6 จะ
พี่ต้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงผู้ชายเปลี่ยนเลยนะ
ไม่
เธอมาข้างบนสิเธอไปอยู่ตรงนี้ฉันไปอยู่ตรงนี้
มา เข้ากล้องก่อนเร็วไม่ใช่
เนี่ยพี่ต้นก็มาเดี๋ยวโก้ไปตรงนั้นอ่ะ
พี่ต้นเพราะว่า
ก็มันไม่เห็น
เดี๋ยวมันจะปิดไลฟ์แล้วเร็วๆเข้ามาเร็วๆ
ทุกคนต้องไปดูละครกันแล้ว
โอเค
ถ้าวันนี้ถึง6 นะเจมส์จิจะเพิ่มอีก10
พี่ต้น
กิโล แต่ว่าไม่ใช่วิ่งนะคะเป็นการกินหมูกระทะนะคะ น้ำหนักอีก10 กิโล
10 กิโลก็ไม่ไหว
เอาเลยค่ะ
พี่ต้นไหน พูดปิดไลฟ์ให้หน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ทุกคนต้องไปเตรียมตัวดูละครกันแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับเข้า X หรือว่า Twitter นะครับผม อย่าลืมนะครับ แต่ว่าวันนี้แฮชแท็กของเราคือมาตาลดาตอนจบนะครับ ไม่ใช่ EP 21 แล้วนะ เป็นมาตาลดาตอนจบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในพูดคุยกัน Twitter ได้
ขอไหนๆพี่ต้นก็มาแล้ว เมื่อคืนเป็นไงคะ รีวิวฉาก
เฮ้ย
ลองดูไหมล่ะลองดูไหมล่ะ
เขินมากครับ เขินมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับกระแสตอบรับดี
แล้วเขินจริงปะ
จริง
แต่เอางี้ดีกว่าสมมุติถ้าเกิดว่าผมเป็นฝ่ายคนดูอย่างเงี้ย ผมเห็นตาพี่แบบดูแปลกๆวันนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตาพี่ดูมีกังวลแบบเงี้ยแล้วแบบ ยังไงดีนะอะไรเงี้ย ตอนนั้นมัน feeling เป็นไงฮะ feeling
มันเขินตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วไง
จริงไหมเนี่ย
ซ้อมก่อนใช่
ซ้อมก่อนแล้วซ้อมไอตอนซ้อมที่หอมแก้มโดนไหมครับ
ไม่โดน พยายามเก่งอยู่
เขากำลังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่
ตอนนั้นเก่งอยู่
เออ
ตอนนั้นเก่งอยู่แล้ว
แล้วพอเล่นเสร็จอ่ะ
แล้วพอหอมจริงแล้วยังเก่งอยู่ไหม
กำลังจะปิดแล้ว
ก็ต้องหลาย take เลยครับ
เขาหน่อย
เราเลย เก่งเก่งเก่ง
ขอสามคนหลังฝากคืนนี้แล้วเดี๋ยวปิดไลฟ์
ไป ฝากคืนนี้เลยครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามมาตาลดาตอนจบคืนนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนดูสดไปพร้อม ๆ กับพวกเรานะคะ ถ้ามีทีวี เปิดทีวี มีมือถือ เปิดมือถือก็คือเปิด3 plus กันได้เลยนะคะ ทุกคนเราอยากจะให้เรตติ้งมันปังๆ มาช่วยเรากันหน่อยนะ
บอกเลยว่าน่ารักมาก
เราอยากวิ่งมาก
โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
เราน่ารักมาก
มาดูเลย มาดูมาตาม
และถ้าวันนี้เรตติ้งถึง 7 ทุกคนจะวิ่งกลับบ้าน เอง
บ้านฉันอยู่รังสิตบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันครับ